กลับมาติดตามรายการเศรษฐกิจติดจอกันต่อนะคะ วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่เตรียมตัวที่จะซื้อหรือขายทองคำนะคะ ต้องติดตามกันให้ดีค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ
อืม
เรามีผู้บริหารสาวสวยจากบริษัท YLG มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ยินดีต้อนรับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะพูดถึงเรื่องราวของการค้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลงทุน
ทองคำหรือว่าลงทุน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวของทองคำนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะให้ความสนใจกันมาโดยตลอดนะคะเพราะว่ามันซื้อง่ายขายคล่องด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะตอนนี้แนวโน้มของราคาทองคำในช่วงหกเดือนหลังก่อนจะสิ้นปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังเรายังมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสในการเหวี่ยงตัวนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ยังเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยที่กรอบในครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองอยู่ที่ระดับประมาณสัก
อืม
สองหมื่นสามพันจนถึง
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำได้ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ก็น่าจะยังเหวี่ยงตัวอยู่โดยที่ข่าวที่ต้องติดตาม ก็ยังเป็นข่าวของทางฝั่งยุโรป แล้วก็ฝั่งสหรัฐอเมริกาเองค่ะ
ค่ะ อ๋อซึ่งก็มีผลแล้วก็ปัจจัยอย่างมากเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้แรงเหวี่ยงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะน้อยลงมากขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากปัจจัยเรื่องของสหรัฐและก็
อ๋อ
ค่ะ
ยุโรปแล้วบ้านเรายังมีเรื่องค่าเงินบาทมีผลกระทบด้วยไหมคะคุณมนต์คะ
ก็ส่งผลด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างพอถ้าเรากลับมาดูย้อนในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นทองคำต่างประเทศเปิดต้นปีมาเท่าไหร่
ค่ะ
และปิดกลางปี
ค่ะ
เอ่อ ปิดกลางปีเท่าไหร่เนี่ยมีสัดส่วนการขยับไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมาก
อืม
คือแทบจะเปิดเท่าไหร่ก็ปิดเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนเงินบาทบ้านเราเนี่ยคือเปิดจากต้นปีและปิดกลางปีเนี่ยบวกขึ้นมาแค่ประมาณสัก
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง คือ
อืมค่ะ
บวกในอัตราที่น้อยลงมาอีกนิดนึงด้วยเหมือนกัน เพราะว่าค่าเงินบาทแข็งค่า
อืม
พอแต่ว่าพอเรามาดูสินทรัพย์ตัวอื่นเองไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเองหรือว่า silver เอง
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆตัวเนี่ยหรือแม้กระทั่งหุ้นเองหลายตัวคือเปิดต้นปีเท่าไหร่ปิดกลางปี ปีนี้นี่แทบจะแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างใช่ค่ะ
ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะในส่วนของราคาทองคำเองน่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีกับนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากจะซื้อหรืออยากจะขายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้
คือเรามองว่าโอกาสที่ทำกำไรของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยเรามองว่าอย่างน้อยปีนี้น่าจะได้เห็นผลตอบแทนที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
อืมนะคะ
อืม ค่ะสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถ้าเผื่อใครสนใจจะเข้าซื้อควรจะซื้อช่วงไหนดีคะคุณมนต์
แนะนำว่าต้องรอสักพักหนึ่ง คือช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะ
เองราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้ถูกมองว่าเป็นขาขึ้น ทองคำเองเนี่ยบางครั้งเราจะมองได้สองแบบ
อืม
แบบแรกเนี่ยมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง
ค่ะ
คือขึ้นลงแรงเคลื่อนไหวแรง กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือมองว่าเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยละ
อืม
เพราะว่าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์การเงินที่หนักหนามากในต่างประเทศอย่างปัญหาในยุโรป
ค่ะ
ยุโรปค่ะ
เองหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เองสถานการณ์ของการที่นักลงทุนมองทองคำเนี่ยยังมองในฐานะของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอยู่ ดังนั้นถ้า
อืม
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าหุ้นลงทองคำก็ลงเองตามด้วยเหมือนกัน แต่
อืม
ค่ะ
เราเชื่อว่าถ้าต่อไปปัญหายุโรปยิ่งคลืบคลายยิ่งแย่ขึ้นใช่ค่ะแย่
กระจายวงกว้างค่ะ
อืม
ไปเรื่อยๆยิ่งค่าเงินยูโรทิ้งมากๆเนี่ยต่อไปทองคำเองก็จะถูกมองกลับขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยก็น่าจะสามารถดีดตัวกลับขึ้นได้ค่ะ
อื ม
แสดงว่าใครสนใจอยากจะ
ค่ะ
ค่ะ
ลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่าสนับสนุนนะคะ
คือแนะนำว่า สนับสนุนในการลงทุน แต่ว่าไม่แนะนำให้เป็นลักษณะของการซื้อและถือยาว
ค่ะ
เ
อ
อ๋
พราะว่าตอนนี้
ืม
อ
เองราคาทองคำเรายังไม่ได้มองว่ากลับเป็นขาขึ้น ดัง
ค่ะ
ค่ะ
นั้นเราก็แนะนำว่าช่วงนี้ถ้าจะเข้ามาลงทุนต้องซื้อตามกรอบ แต่ละแต่ละสัปดาห์หรือว่าแต่ละเดือนของราคาทองคำเองก็จะมีกรอบขึ้นลง
ค่ะ
เราก็จะแนะนำว่าถ้าลงมาถึงระดับนี้ให้ซื้อขึ้นมาถึงระดับนี้ให้ขาย
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่แนะนำให้ถือยาว เพราะว่าถ้าถือยาวเราจะเหมาะก็ต่อเมื่อเรามองว่าทองคำกลับเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ณตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาราคาทองคำเองแทบจะไม่ได้ขึ้นขึ้นไปไม่เท่าไหร่ก็มีการดีดตัวลงมาค่ะ
อ๋อ นิดๆหน่อยๆแบบนั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าไม่มีความเสถียรไม่มีความมั่นคงแบบนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าประเมินราคาทองคำในช่วงเวลานี้มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะอย่างในสัปดาห์นี้เองนะคะ
ค่ะ
เรามองว่ากรอบของราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก สองหมื่นสามพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ
ค่ะนี่
ค่ะ ส่วนคุณมนที่บอกว่าให้เล่นสั้นๆ
ค่ะ
ไม่ให้ถือยาว เล่นสั้นของคุณมนนี่คือระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ คือมันมองว่าให้ดูตามกรอบก็ได้ค่ะ อย่างในช่วงสั้นๆอาจจะอยู่เป็นรายเดือนนะคะแต่ว่าการที่จะถือข้ามหลายๆปีเลยอาจจะยังไม่เหมาะณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
คือเราจะเหมาะก็ต่อเมื่อเรามองว่าราคาทองคำกลับเป็นทิศทางขาขึ้น
ค่ะ
ซึ่งถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือระดับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้ว เราถึงจะเริ่มมองว่าราคาทองคำกลับเป็นทิศทางขาขึ้น
ค่ะ
เหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาเวลาที่เวลาขึ้นก็จะขึ้น
อืม ค่ะ
สี่ห้า เดือนติดต่อกัน
อืม
แต่อย่างช่วงนี้เองขึ้นก็จะขึ้นไม่มาก ก็จะมีการขายทำกำไรระยะสั้นออกมา
ค่ะ
อย่างช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว ราคาทองขึ้นมาประมาณสัก หกสิบ เหรียญได้กองทุนใหญ่ๆก็เทขายออกมาคือช่วงนี้กลยุทธ์ของกองทุนต่างประเทศก็เป็นการซื้อขายตามกรอบสั้นๆด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะนะคะแต่ว่าในช่วงครึ่งปี
นะ
ค่ะ
แรกนี่ถ้าเกิดเรียนถามนะคะว่านักลงทุนเนี่ยเขาได้รับผลตอบแทนอะไรบ้างจากการลงทุน
ค่ะ ในตอนนี้เรามองว่าผลตอบแทนถ้าเป็นในลักษณะของนักลงทุนที่ซื้อและถือยาวจนถึงกลางปีเนี่ยเรามองว่าผลตอบแทนของสินทรัพย์แต่ละตัวแทบจะไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย
ค่ะ
อย่างทองคำ
อืม
อืม
เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
น้อยมากนะคะค่ะ
น้อยมากค่ะหรือว่าแม้กระทั่งน้ำมันเองหรือว่าหุ้นเองแต่ละตัวเนี่ยขึ้นมาไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ต้นปี แต่ถ้าเราดูความเหวี่ยงอย่างความเหวี่ยงของราคาทองคำเอง ถ้าเข้าไปลงทุนตามจังหวะของราคาทองคำอย่างช่วงต้นปีขึ้นไปจนถึงประมาณ
ค่ะ
สาม เดือนเดือนมีนาคมเนี่ยขึ้นไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
โอ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าถ้าลงทุนตามความเหวี่ยงของราคาทองคำตามจังหวะนั้นๆเนี่ยสามารถทำกำไรได้
้ ค่ะ
แต่ในลักษณะของการซื้อและถือยาว ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำกำไรมากนักค่ะ
โอ้ไม่เหมาะนะ
อืมแสดงว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นคนที่ไปเข้าคิวตามร้านทองต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือว่าการขายทองคำเหมือนที่ผ่านมา
มีนะคะมีนะคะ
ยัง
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เอง
มีอยู่
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนเปลี่ยนลักษณะการลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
จากในอดีตเนี่ยจะเป็นการซื้อค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็สามารถทำกำไรระยะสั้นได้ในตัวทองคำเองนะคะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็คือเดินทางไปซื้อที่ร้านค้าทองคำเองใช่ไหมคะ
นะคะ
ก็จะมีทั้งเดินทางไปซื้อหรือว่าหลายๆที่เองก็มีการบริการที่ให้ซื้อจนถึงเอ่ออย่างของ YLG เอง ยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมง สามารถซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถทำได้
อืม เออ
อืม
ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กไงเพื่อ
ค่ะ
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 ความสะดวกสบาย
ใช
ค่ะ
แล้วก็คอ่ยเช็คราคาในอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาเอาตอนนี้มันขึ้นมันลงอย่างไรควรจะเก็บไว้หรือว่าควรจะเทขายออกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ก็คงจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวด้วยทีนี้อยากจะให้แนะนำดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บรรดานักลงทุนที่อยากจะมาลงทุนเรื่องราวของการเนี่ยค้าขายทองคำแบบนี้ทำอย่างไรดีคะ
ค่ะช่วงนี้เองถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการเข้ามาลงทุนแนะนำให้เริ่มลงทุนระยะสั้นๆก่อน
ค่ะ
คือไม่ไม่มากนักแล้วก็จำนวนเงินลงทุนไม่ไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
ไม่ต้องสูงมากอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ลองค่อยๆศึกษาดูแล้วลงพอเริ่มลงทุนแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นก็ค่อย
อืม
ค่ะ
เพิ่มปริมาณการลงทุนแต่ว่าถ้าจะเข้ามาลงทุนในทองคำต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดซึ่งข่าวสารก็จะเป็นข่าวต่างประเทศทั้งหมดก็จะเป็นข่าวในยุโรปเองที่ล่าสุดเองราคาทองคำจากวันศุกร์ขึ้นมา
อ๋อนี่ไงเออ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลการประชุมของ อี ยู Summit เองที่ออกมาค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือข่าวสารจะต้องคอยติดตามอย่างสัปดาห์นี้ก็ต้องติดตามข่าวประกาศตัวเลขการว่างงานของของ
อืม เออ
สหรัฐ
สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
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 โอ้
อืม
ค่ะ
โห
นอกจากเรื่องลงทุนแล้ว ใครที่สนใจการออมทอง ตอนนี้ผลตอบรับของเรามีโปรแกรมออมทองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีโปรแกรมออมทองด้วยค่ะสำหรับนักลงทุนก็เป็นลักษณะคล้ายๆของการซื้อทองคำไปเรื่อยๆเก็บทุกๆเดือนก็เป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็เป็นการถัวต้นทุนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สมมติคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ เขาต้องออมขั้นต่ำเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำยังไงบ้างคะคุณมนต์
อืม
ค่ะอย่างของที่ YLG เองเราก็จะมีขั้นต่ำในการออมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็คือสามารถสมัครเข้ามาแล้วก็เราก็จะตัดเงินในบัญชี
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาททุกๆเดือนแล้วก็ไปซื้อเป็นทองคำให้ค่ะ
อืม ค่ะ กำหนดระยะเวลาไหมคะว่าต้องออมทองกี่เดือนหรือว่าขั้นต่
อืม
ไม่มีกำหนดค่ะก็คือแล้วแต่นักลงทุนเองว่าต้องการจะออมนานแค่ไหนหรือว่าบางบางท่านก็ออมหลักเป็นปีบางท่านก็ออมหลักหลักรายเดือนก็คือแล้วแต่นักลงทุนค่ะ
ำอืม ค่ะ อืม ก็คือออมเสร็จแล้วสามารถขายคืนได้หรือว่ารับเป็นเงินสด
ค่ะ
อืม
คะ
ก็รับเป็นทองกลับไปก็ได้หรือว่าขายคืนรับเป็นเงินสดกลับไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่ดีมากๆนะคะสำหรับบรรดานักลงทุนนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะลงทุนไปแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าทองคำเนี่ยยังไม่เคยเริ่มเลย
อืมค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาติดตามข้อมูลความรู้ดีๆกับทางรายการของเราได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีเงินเยอะๆเนี่ยพยายามอย่าลงไปมากค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทีละสเต็ปดีกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ยังผันผวนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อืมสำหรับช่วงนี้นะคะ
นะคะ
เราก็จะไปติดตามเรื่องของตัวเลขราคาทองคำกันก่อนนะคะคุณโอ
ค่ะ ถูกต้องนะคะดิฉันมีเรื่องราวของราคาทองนะคะตามประกาศของสมาคมค้าทองคำเนี่ยนะคะประจำวันที่สามเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ไปกันที่เรื่องราวของทองคำแท่งนะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะราคารับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทค่ะราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะส่วนทองรูปพรรณเนี่ยนะคะราคารับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทส่วนราคาขายออกนั้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทด้วยกันนะคะ
ค่ะ อย่างราคาที่เห็นก็คือยังเคลื่อนไหวไม่มากใช่ไหมคะคุณมน
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในกรอบแคบๆอืม
อยู่ราคาในในกรอบประมาณนี้มาสักประมาณสองจนถึงสามเดือนได้แล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่คุณมนต์บอกไปนะคะว่าคงจะต้องติดตามข่าวสารกันแบบว่าทุกวินาทีเลยใช่ไหมคะเปิด
ค่ะ อืม ทุกวินาทีอ่า
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตได้เนี่ยก็ต้องคอยเช็คตลอดเลยว่าตอนนี้เนี่ยราคามันไปที่เท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบในเชิงธุรกิจด้วยนะคะเออนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะ
ส่วนหนึ่ง
เราก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะวันนี้นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนโดยเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ รับซื้อบาทละ ส สิบเอ็ดบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ขายออกบาทละ สามสิบเอ็ด บาท แปดสิบหก สตางค์ค่ะ ค่าเงินยูโรนะคะ รับซื้อบาทละ สามสิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สี่สิบ บาท ยี่สิบหก สตางค์นะคะ ตามด้วยค่าเงินเยนของญี่ปุ่นนะคะ รับซื้อบาทละ สามสิบแปด บาท เก้าสิบหก สตางค์ต่อ หนึ่งร้อย เยนนะคะ แล้วก็ขายออก สี่สิบ บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อ หนึ่งร้อย เยนค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันที่ราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้านะคะ
ก็ ใช่ค่ะ ก็เริ่มจากยางแผ่นรมควันชั้นสามนี่นะคะ ก็ส่งมอบนะคะวันที่ สิบสาม นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาราคาก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ตอนนี้เพิ่มขึ้นนะคะ อีกที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนเรื่องราวของยางแท่ง เอส ที อาร์ ยี่สิบ นี่นะคะ ส่งมอบวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ราคาอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาท ยังไม่มีการปรับเพิ่มราคานะคะ
ค่ะส่วนข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งมอบในเดือนกันยายนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ และข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองค่ะ ส่งมอบเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ สามสิบ บาท หกสิบ สตางค์นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวทางเศรษฐกิจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็หลากหลายเรื่องราวทั้งในส่วนของข่าวภูมิภาคเอง
นี่ ใช่ค่ะ
รวมถึงข่าวการลงทุนอย่างเรื่องทองคำด้วย
ใช่นะคะก็ต้องบอกว่าจะนำเอาเรื่องที่หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วก็ไกลตัวนะคะ
ค่ะ
มานำเสนอเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็ใกล้ตัวแบบนี้ ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารได้แบบนี้ทุกวันด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณฐิภามากเลยนะคะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็แน่นอนนะคะว่าเรามีนัดกันแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เริ่มต้นเวลาเศรษฐกิจของคุณกันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาทาง Dailynewstv นะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณฐิภา คุณจิรภา ดิฉันขวัญไทย พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ